สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็แซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว โดยคุณโคโนะเอตาโร่ค่ะ หนังสือเล่มนี้ดีมากๆ ราคาเต็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แต่ว่าดีมากจริงๆ อันนี้ได้มาราคาพิเศษค่ะ อย่างบทที่หนึ่งนะคะ เคล็ดลับโฮเลนโซนะคะ มั่นใจเข้าไว้ การอธิบายอย่างไหลลื่น ตอบให้ตรงคำถาม การพูดขอเวลา สาม นาทีให้ติดปาก สรุปงานในลิฟต์ ตามนี้เลยนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำงานมีประสิทธิภาพมากนะคะ เพราะเขาเรียงลำดับจากการไปพบก่อน ถ้าไม่เจอตัวค่อยไปโทรศัพท์ค่ะ และถ้าโทรศัพท์ไม่สำเร็จค่อยส่งอีเมลค่ะ ซึ่งต่างจากคนไทยเรานะคะ มักจะส่งอีเมลก่อนใช่ไหมคะ เนื่องจากการพบแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยได้สนทนาต่อหน้านะคะ ได้เจอกันเลย ทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นค่ะ ชอบอันนี้ค่ะ ลองพูดอันดับแรกแทนคำว่าก่อนอื่นค่ะ ถ้าพูดว่าก่อนอื่น มันจะดูไม่มีลำดับ แล้วก็ดูเหมือนมันไม่ใช่อะไรที่สำคัญนะคะ แต่ถ้าเราพูดว่าอันดับแรก เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ คนฟังนะคะ ก็จะถูกป้อนข้อมูลว่าเออต้องฟังอันดับที่สองแล้วก็สามต่อต่อไปนะคะ การเตรียมข้อมูลแบบที่ไม่ให้อีกฝ่ายคิดเยอะนะคะ เช่น ถ้าจะตาจะเตรียมข้อมูลว่าจะเลือกอะไรระหว่าง A กับ B ให้ถามไปเลยค่ะว่าจะเลือกอะไรระหว่าง yes กับ no ค่ะ เช่น go กับ no go นะคะ จะไปหรือไม่ไปค่ะ ไม่ต้องให้เขาคิดมากว่า เอ้ย A หรือว่า B นะคะ ให้ระบุเจาะจงเลยว่า go หรือ no go นะคะ เคล็ดลับการประชุมกฎหนึ่งต่อแปดเนี่ย เช่นการประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย เขาให้อัตราส่วนคือหนึ่งต่อสอง ก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าเอาเราเอาหลายๆคน ครึ่งชั่วโมงของหลายๆคนมารวมกัน มันก็จะใช้เวลาเยอะมากขึ้น จนกระทั่งกลายเป็น แปดสิบ ชั่วโมงต่อเดือนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการประชุมเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเรียกประชุมบ่อยๆค่ะ การกำหนดจุดมุ่งหมายและเป้าหมายร่วมกันล่วงหน้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ แล้วก็มีเนะมาวาชิค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ที่หน้า ห้าสิบสาม การใส่ใจตำแหน่งที่นั่งอันนี้ชอบมาก ถ้าเราอยู่ประจันหน้ากับคนฝั่งตรงข้าม มันจะเป็นการให้เกียรติ แล้วก็พูดทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวข้อที่เราต้องโต้เถียงกัน อย่าไปนั่งประจันหน้าค่ะ เราต้องนั่งประจันหน้าในกรณีที่เรามั่นใจว่าเราพูดไปในทิศทางเดียวกันกับคนคนนั้นเท่านั้นนะคะ ถ้าพูดโต้แย้งแล้วเราไม่อยากขัดใจกับเขา ถ้าเขารู้สึกมีอคติหรือว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราเนี่ย ให้เรานั่งอยู่ข้างๆเขาค่ะ เพราะตามหลักของญี่ปุ่นเนี่ย มันการนั่งใกล้ๆกันหรือว่าอยู่ยืนใกล้ๆกันเนี่ย มันเป็นระยะที่คนจะหยิบดาบฟันกันนะมันยากนะคะ เพราะว่าใกล้ตัวกันมากเลยข้างๆกันเลยนะคะ พูดประเด็นสำคัญก่อน แล้วก็ใช้กระดานไวท์บอร์ดให้ทุกคนลงมาเขียนนะคะ ว่ามีไอเดียอะไร จะได้ประหยัดเวลาค่ะ การพยักหน้านะคะ เป็นการแสดงความ agreement นะคะกำหนดแนวปฏิบัติหลังสิ้นสุดประชุมทันทีนะคะ ว่าใครจะต้องทำงานอะไรค่ะ หลายครั้งที่การประชุมน่ะ เราไม่รู้ว่าประชุมไปเพื่ออะไรด้วยซ้ำนะคะ พูดไปพูดมาแล้วก็ไม่ได้ว่า สุดท้ายแล้วให้ใครทำอะไรควรระบุไปเลยค่ะว่า A ให้ไปเขียนแผน B ให้ไปทำสรุปรายงาน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่งการส่งรายงานในวันที่ประชุมเลยค่ะ เพราะว่าคนเราสมองเนี่ยจะจดจำได้ไม่ไม่นานมากนะคะ ถ้าเลย แปด ชั่วโมงไปแล้วแทบจะจำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เคล็ดลับการใช้อีเมลก็ต้องพลิกแพลงหัวเรื่องค่ะ เช่น แทนที่จะบอกว่าเกี่ยวกับการขอใช้ห้องประชุม เราก็ควรจะพูดไปเลยว่าขอใช้ห้องประชุมค่ะ เป็นการพูดนำเนื้อความสำคัญใจความสำคัญขึ้นต้นเลยนะคะ แล้วก็ระบุผู้รับให้ชัดเจนค่ะ เช่น ขอเอกสารจากคุณ เอ็กซ์ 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 นะคะ เขียนข้อสรุปไว้ตอนตอนต้นเลยค่ะ คนจะได้ไม่ต้องเขียนอ่านยาวๆนะคะ แล้วก็อย่าให้ผู้รับอีเมลนี้ต้องเลื่อนเมาส์ค่ะ หมายถึงถ้าเมลมันยาวมาก ต้องเลื่อนเมาส์โดยโดยที่เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด คนก็จะไม่อยากอ่านนะคะ การเขียนเรียงเป็นข้อๆ การเขียนเนื้อความเชิงรุกค่ะ เช่นแทนที่จะถามว่าคุณพอมีเวลาว่างไหม เราจะคุยกันเรื่อง เอ็กซ์ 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 อีกคนนึงก็จะตอบว่าว่างสิ สักประมาณวันไหนดี อีกคนก็ตอบว่าสักประมาณวันอังคารบ่ายโมงคุณว่างไหม กว่าจะตอบกันไปได้ก็เขียนกันไปเขียนกันมานานแล้วนะคะ ควรจะเขียนไปเลยว่า วันนี้อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง เอ็กซ์ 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 ในวันอังคาร เวลาบ่ายสองจนถึงสี่โมงเย็นคุณว่างช่วงไหนบ้างครับ แบบนี้ไปเลยนะครับ ทำให้คนที่เขารับสารเนี่ย ถ้าเขาจะคุยเรื่องนี้เขาก็จะบอกไปเลยว่าเออสะดวก แล้วก็เวลาที่เขาสะดวกด้วยที่อยู่ในเรนจ์เดียวกับเรา ช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคือตอนไหนนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดระยะการปิงปองแชทไปได้นะคะ ตอบอีเมลทันทีค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ใช้การแชทดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็น real time ค่ะ เหมือนได้โทรศัพท์พูดคุยต่อหน้าเลยนะคะ การจัดจัดทำเอกสารต้องจำลูกเล่นให้ขึ้นใจ อันนี้หมายถึงการใช้ Presentation ต่างๆ การเขียนกราฟ เอ่อ เรียกอะไรนะ ที่วาดรูปเพื่อให้เข้าใจง่ายอะค่ะ แล้วก็ใส่ใจ KISS ย่อมาจาก Keep it simple stupid หรือ Keep it short and simple นะคะ เขียนเค้าโครงออกมาก่อน แล้วก็สรุปประเด็นสำคัญด้วย ใช้คำกับสำนวนให้เหมือนกันตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น ถ้าใช้ว่า พุทธศักราชก็ควรจะใช้พุทธศักราชให้หมดไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็มาพุทธศักราชบ้างคริสตศักราชบ้างนะคะ หรือใช้สำนวนทางการสลับกับไม่ทางการมันก็จะงงนะคะ แล้วก็ควรใช้ฟอนต์เดียวกันจัดองค์ประกอบภาพให้สมดุลค่ะ เช่นกราฟก็ต้องมีความกว้างยาวขนาดเท่าๆกันนะคะ สัดส่วนพื้นที่ว่างกับตัวอักษรให้เป็นสามต่อเจ็ดค่ะ คำนึงถึงการกวาดสายตาใช้ช่องกล่องข้อความให้ถูก ไม่เก็บกระดาษเอกสารอันนี้นะคะ ก็คือพยายามถ่ายรูปนะคะ หรือสแกนเป็น พี ดี เอฟ ไว้ค่ะ เพราะว่าการเก็บเอกสารไว้เยอะๆมันมีผลต่อค่าใช้จ่ายในสำนักงานนะคะ ตัวอักษรเป็นสามต่อเจ็ดคืออะไร ก็คืออ่ะสมมุติพื้นที่แบบนี้ให้มันมีที่ว่างบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบติดกันเป็นปื้นอย่างนี้เลยนะคะ สมมติเป็นปื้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 นเยอะๆอย่างนี้เลยเนี่ยไม่เหลือแหละนะคะ ต้องเหลือที่ว่างไว้แบบนี้ มันจะได้ดูสะอาดตาน่าอ่านนะคะ ไหนไปดูกันที่เนมาวาชินะคะ หน้าห้าสิบสาม ห้าสิบสาม นี่ เนมาวาชิคือการตัดแต่งรากไม้ก่อนจะเพาะปลูกเพิ่มนะคะ การอธิบายหรือบอกจุดประสงค์ก่อน จะได้เข้าใจระดับเรื่องเรื่องราวในระดับหนึ่งนะคะ เป็นคำที่ใช้ในการจัดสวน มีจุดจุดมุ่งหมายสำคัญสองประการคือ หลีกเลี่ยงการเข้าใจผิด แล้วก็เพิ่มคุณค่าของการประชุมนะคะ เพราะว่าเรามาเจอกันได้ยากนะ ที่จะครบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะเนมาวาชิไม่ใช่ตัวกำหนดหัวข้ออภิปรายในการประชุม เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นการประชุมก็จะหมดความหมาย ให้เพิ่มค่าการประชุม คุณเท่านั้นที่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานการประชุม โอเค ต่อไปนะคะ นี่ เคล็ดลับการสื่อสารสนใจประวัติส่วนตัว เพราะบางครั้งเนี่ย ศาสนาวัฒนธรรม กิจวัตรประจำวันส่วนตัว ภูมิลำเนาก็มีส่วนที่จะช่วยในการทำงานได้นะคะ สังสรรค์กันบ้าง ชอบอันนี้มาก เดินผ่ากลางออฟฟิศ คือถ้าเกิดเราเดินด้านริมอ่ะ เราก็จะเจอคนแค่สามโต๊ะห้าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเดินผ่ากลางเลยอ่ะ เราก็จะเจอคนทั้งสองฝั่งก็คือซ้ายแล้วก็ขวาด้วย ไม่พูดแทรกคนอื่น พูดเชิงบวก เช่น แทนที่จะพูดว่าขออภัย ขอโทษที่ทำให้คุณลำบาก ก็เปลี่ยนเป็นขอบคุณที่ช่วยงานนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวความขัดแย้งจนเกินไปค่ะ บริหารเวลานะคะ ลองทำงานแต่เช้าตรู่เป็นต้นไปค่ะ การทำงานชิ้นเดียวโดยมีจุดประสงค์สองประการขึ้นไป เช่น การอ่านหนังสือระหว่างนั่งรถ บี ที เอส ค่ะ หรือการทำงานใดงานหนึ่งโดยที่สามารถทำอีกงานควบคู่กันไปด้วยได้นะคะ เอาผลลัพธ์ของงานมาทำวิจัยได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทำวิจัยควบคู่ไปได้ เคล็ดลับการทำงานเป็นทีมนะคะ มนุษย์เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการกระตุ้น ต้องรู้จักสิ่งที่คนอื่นให้ความสำคัญค่ะ เรียบเรียงข้อมูล เข้าใจขั้นตอนพัฒนาทีมแบบ โฟร์ เอช นะคะ ก็จะมีหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โฟร์ เอช โฟร์ เอช นี่ ฮันนีมูนก็คืออะไรก็สนุกไปหมดเลย hostility นะคะ การตั้งตนเป็นศัตรูเริ่มเห็นข้อบกพร่องของอีกด้านอีกด้านหนึ่งของทีมแล้วนะคะ ขั้นสามก็คือพยายามสร้างอารมณ์ขันค่ะ humor ยอมรับความแตกต่างนะคะ ทำให้มันเป็นเสียงหัวเราะซะ แล้วก็ home ทำให้ต่างฝ่ายต่างประนีประนอมกัน ทำให้ความแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดาและยอมรับได้นะคะ ต่อไป กล้าที่จะมอบหมายงาน คว้าลูกบอลที่เอื้อมถึงนะคะ ในกรณีที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าใครต้องทำงานนี้เราต้องสะกิดนะคะ ในฐานะหัวหน้างานว่าเออเธอระบุไปเลยว่าคุณ เอ บี ต้องรับผิดชอบนะ แต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะ คนที่พร้อมที่สุดแล้วเข้ามาคว้างานไปเนี่ยจะได้รับความชื่นชมจากทีมแล้วก็มีโอกาสได้ก้าวหน้านะคะ เอ่ยคำชื่นชมและขอบคุณด้วยแล้วบอกเหตุผลด้วยเสมอนะคะ สอนงานคนอื่นเพื่อพัฒนาตัวคุณเอง เพราะว่าถ้าคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยก็จะสามารถสอนคนอื่นได้นั่นเองค่ะ การคิดว่าไอ้หมอนี่มันใช้ไม่ได้เป็นการประกาศความพ่ายแพ้ เพราะว่าในฐานะหัวหน้าทีมคุณต้อง สามารถสอนคนคนหนึ่งให้เป็น player ที่ดีของทีมได้นะคะ แยกคำบ่นสวมวิญญาณกิ้งก่าอ่ะ อันนี้ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเอ่อเสแสร้งนะคะ แต่เป็นการนำด้านที่เหมาะกับแต่ละคนนำมาใช้ เช่น เจอหัวหน้าที่ เอ่อ เจอคนที่เป็นผู้นำ เราก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีนะคะ ถ้า แต่ถ้าเกิดเจอคนที่ไม่ได้เป็นผู้นำ เราก็สามารถเป็นผู้นำได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเขาชอบเรื่องกีฬา เราก็เอาด้านกีฬามาคุยกับเขา ถ้าเขาชอบอ่านหนังสือ เราก็เอาด้านหนังสือมาคุยกับเขานะคะ ถอยไปข้างหน้า หมายถึงเราเรียนรู้ที่จะไปข้างหน้าไปไปอยู่กับทีมอื่นเลยนะคะ ที่เข้ากับเราได้ แล้วก็ก้าวหน้าได้มากกว่าค่ะ ถ้ามีความรับผิดชอบของหัวหน้าใช่นะคะ เคล็ดลับการบรรลุเป้าหมายต้องอย่าสร้างขีดจำกัด ไม่มีคำว่าสายสำหรับต้องอย่าเปรียบเทียบตัวคุณกับคนอื่นและรู้เท่าทันความคิดตัวเอง อืม